สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวกลมเทรดเดอร์นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามือใหม่ทุกๆคนไปทำความรู้จักกับแนวรับแนวต้านนะครับเราไปทำความรู้จักกันว่าแนวรับแนวต้านเป็นมายังไงแนวรับแนวต้านตีแนวยังไงแล้วก็แนวรับแนวต้านใช้งานยังไงนะครับซึ่งเทคนิคแนวรับแนวต้านนี่แหละเป็นเทคนิคที่ผมใช้ทำกำไรมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันว่าแนวรับแนวต้านใช้งานยังไงนะครับไปดูกันเลยครับและนี่ก็เป็นประวัติการซื้อขายนะครับที่ผมใช้เทคนิคเกี่ยวกับแนวรับแนวต้านในการทำกำไรนะครับ2วันนะฮะวันที่3กับวันที่4ผมทำกำไรไปทั้งสิ้น604เหรียญนะครับหรือประมาณ 20,000 บาทนะครับส่วนการถอนเงินนะครับทั้งหมดที่ได้กำไรมา600เหรียญตอนนี้ผมก็ถอนเงินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด600เหรียญนะครับก็ถอนออกมาตอนนี้เงินก็เข้าบัญชีธนาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับแอป iq option จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปหรือเพื่อนๆเข้าไปที่ช่องแชทจะมีโพสต์ปักหมุดด้านบนสุดแบบนี้นะครับซึ่งวิธีการลงทะเบียนก็ง่ายๆนะครับแค่ใช้อีเมลในการลงทะเบียนนะครับก่อนอื่นนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับแนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับสำหรับแนวรับนะครับก็ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าแนวรับหรือ support นะครับตามความหมายก็คือเป็นราคาที่รับกราฟไว้ผมเทียบให้เห็นภาพก็คือพื้นบ้านเรานั่นแหละนะครับส่วนด้านบนนะครับเราจะเรียกว่าแนวต้านนะครับหรือ resistance นะครับถ้าเปรียบง่ายๆเป็นบ้านก็คือเป็นเพดานของบ้านเรานั่นแหละนะครับถ้าเปรียบเหมือนบ้านนะฮะตอนนี้เรากำลังมีแนวรับเป็นพื้นนะครับแล้วก็มีแนวต้านเป็นเพดานหรือเป็นหลังคาบ้านของเรานั่นแหละนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินขึ้นบันไดนะครับเดินขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ทะลุขึ้นไปอยู่ชั้น2นะครับนั่นหมายถึงว่า เพดานของบ้านเราก็จะกลายเป็นพื้นของชั้น2ซึ่งเราเดินขึ้นบ้านไปแล้วนะครับแน่นอนนะครับแนวรับก็จะโดนขยับขึ้นไปนะครับเป็นพื้นของชั้น2นะครับซึ่งเป็นเพดานของชั้น1นั่นแหละนะครับแล้วเพดานของชั้น2ข้างบนนะครับ ก็จะกลายเป็นพื้นของชั้น3นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับแนวรับก็คือแนวที่คอยรับราคานะครับแล้วก็ดันราคาของฝั่งผู้ซื้อไว้นะฮะแนวต้านก็เหมือนกันแนวต้านก็คือเป็นแนวที่คอยต้านราคาหรือเป็นแนวที่อยู่ฝั่งของผู้ขายที่จะดันราคาลงมานะครับแต่ให้พวกเราสังเกตนิดนึงนะครับว่าแนวต้านกับแนวรับสามารถเป็นแนวแนวเดียวกันได้ เพียงแค่เขาทำหน้าที่ที่ต่างกันในสถานการณ์ต่างกันนะครับสำหรับกราฟที่ต่างกันนะครับแล้วที่เพื่อนๆถามว่าแนวรับแนวต้านเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะฮะมันเกิดขึ้นมาลอยๆหรือเปล่านะฮะจริงๆมันก็ไม่ใช่นะครับจริงๆแนวรับแนวต้านนะฮะเกิดขึ้นมาจากอารมณ์ของผู้ซื้อ ตรงนี้และอารมณ์ของผู้ขายนะครับที่อยู่ในตลาดนั่นเองอารมณ์ที่ว่านั่นก็คืออารมณ์ของราคาในตลาดณขณะนั้นนั่นเองนะฮะ สมมุติว่าตอนนี้เรากำลังนั่งดูราคาของลำไยเมื่อปีที่แล้วอยู่นะครับราคาลำไยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยต่ำสุดนะฮะอยู่ที่100บาทนะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่200บาทนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อต้นฤดูกาลเนี่ยเมื่อลำไยเปิดฤดูกาลมาเนี่ยพ่อค้าตั้งราคาอยู่ที่120บาทนะครับกราฟก็จะวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นมาแบบนี้ นะฮะเมื่อเปิดราคาอยู่ที่120บาทแล้วเนี่ย นะครับเมื่อช่วงต้นฤดูกาลผลผลิตออกมาเยอะนะฮะประกอบกับ ของที่มีหลายๆเจ้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เกษตรกรทำได้หรือพ่อค้าทำได้ก็คือพยายามที่จะ ลดราคาลงมานะครับพยายามที่จะลดราคาลงมาเพื่อที่จะทยอยแล้วก็ปล่อยของออกให้ได้ไวที่สุดเมื่อราคาที่วิ่งลงมาถึงราคาที่ค่อนข้างที่จะต่ำสุดแล้วนะครับราคา100บาทเนี่ยอ้างอิงมาจากไหนนะครับส่วนใหญ่ราคา100บาทก็จะอ้างอิงมาจากราคาในอดีตนะครับส่วนหนึ่งก็อ้างอิงมาจากราคาต้นทุนของเกษตรกรนะครับเพราะเขารู้สึกว่าราคาที่100บาทเป็นราคาที่ถูกสุดๆละซึ่งพอถึงราคาที่มันถูกมากๆนะครับก็จะมีพ่อค้านะครับพยายามที่จะซื้อราคาถูกๆแบบนี้เก็บไว้ นะครับเมื่อของเริ่มหายาก ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับอาจจะแพงขึ้นไป120บาทเท่าเดิมหรือแพงขึ้นไปถึง150บาทนะครับจนถึงราคาของแนวต้านคือราคา200บาทราคา200บาทคือราคาที่พ่อค้ารู้สึกว่าราคาเนี้ยค่อนข้างที่จะ ขายทำกำไรได้เยอะอาจจะอ้างอิงมาจากราคาในอดีตหรือราคาปีก่อนๆที่200บาทเป็นราคาที่แพงมากนะครับพ่อค้าก็จะเริ่มที่จะทยอยปล่อยของหรือทยอยขายเมื่อเขาซื้อราคาถูกแล้วก็ขายที่ราคาแพง แล้วพอราคาที่สูงประกอบกับสินค้าที่ออกมาเยอะราคาก็จะลดต่ำลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับจนลงมาถึง ราคาต้นทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีอีกพ่อค้าอีกส่วนหนึ่ง ที่พยายามที่จะซื้อในรอบแรกที่100 บาทแล้วทีนี้เขาซื้อไม่ทันนะครับเขาก็จะกลับมา ทยอยซื้อกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อดันราคาให้มันสูงขึ้นหรือเพื่อซื้อราคาที่มันถูกเพื่อไปขายแพงอีกครั้งหนึ่งวัฏจักรมันก็จะเป็นวัฏจักรเดิมเมื่อของหายากราคาก็จะพุ่งขึ้น นะครับ เหมือนเดิมนะครับเมื่อราคาพุ่งขึ้นไปจนถึง ราคาเดิมแล้วนะครับที่200 บาทนะครับของออกมาเยอะนะครับคนเริ่มซาซาที่จะไม่อยากซื้อแล้วเพราะของแพงราคาก็จะลดต่ำลง นะครับแล้วเมื่อไหร่ที่ ลำไยนะครับเริ่มที่จะหมดฤดูนะครับเมื่อนั้นมันก็จะมีลำไยนอกฤดูออกมานะครับเมื่อมีลำไยนอกฤดูออกมานั่นก็หมายถึงว่า ราคาก็มักจะพุ่งสูงเกินเพดาน200 บาทขึ้นไป เมื่อเป็นลำไยนอกฤดูการผลิตลำไยมันก็จะยากขึ้นเมื่อยากขึ้นนั่นก็แสดงว่าราคาก็มักจะสูงขึ้น เวลาของที่ออกมาเยอะราคาก็จะวิ่ง ต่ำลงมานะครับ พอราคาวิ่งต่ำลงมาก็เป็นวัฏจักรเดิมเลยครับก็จะมีพ่อค้านะครับส่วนหนึ่งที่พยายามซื้อราคาที่ ถูกนะครับซึ่งอาจจะเป็นราคาเดียวกับราคาในฤดูก็คือ200 บาทนะครับนั่นหมายถึงว่าจากแนวต้าน200 บาทก็สามารถที่จะกลายเป็นแนวรับนะครับที่คอยดันราคาขึ้นที่200 บาทเพราะลำไยมันทำยากขึ้นนะครับราคานี้ก็จะอ้างอิงมาจากราคาในอดีตด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อของหายากนะครับหรือเมื่อผลผลิตหายากราคาก็จะสูงขึ้นนะครับไปจนถึงแนวต้านนะครับแนวต้านแนวนี้อ้างอิงมาจากไหนแนวต้านก็จะอ้างอิงมาจากแนวต้านในอดีตนะครับเมื่อในอดีตเนี่ยแนวต้านนี้อาจจะเป็นแนวต้านที่500 บาท นะครับเกษตรกรก็จะรู้สึกว่าราคา500 บาทเนี่ยเป็นราคาที่สูงนะครับคนก็เริ่มซื้อน้อยนะครับ เกษตรกรก็พยายามที่จะเทขายเทขายเพื่อให้คนมาซื้อการวิ่งของกราฟหรือการวิ่งของราคานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยขึ้นอยู่กับอารมณ์ของฝั่งผู้ซื้อและก็ผู้ขายเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองแนวรับแนวต้านนะฮะก็ให้เราพยายามที่จะนึกถึงอารมณ์ของคนในตลาด ว่าคนในตลาดเขาเริ่มคิดยังไงกันเพราะฉะนั้นแนวรับแนวต้านเนี่ยครับค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากๆในการแบ่งเทรนด์นะฮะคือถ้าเขาจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเขาต้องชนะแนวต้าน ให้ได้นะครับส่วนถ้าเขาจะเป็นเทรนขาลงเขาต้องเอาชนะแนวรับแบบนี้ลงให้ได้นะเขาก็มีแนวโน้มที่จะไปต่อนี่คือจิตวิทยาของการเทรดที่อยู่เบื้องหลังของแนวรับแนวต้านเพราะฉะนั้นแนวรับแนวต้านเนี่ยมันไม่ใช่แนวที่เรามโนกันขึ้นมาเองนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวที่ตลาดพยายามที่จะบอกเรา แล้วเราก็ต้องหาแนวเหล่านั้นให้เจอนะครับ คนที่หาแนวเหล่านี้เจอ ก็มักจะเป็นคนที่สามารถที่จะรู้จุดเข้า รู้จุดที่เราจะทำกำไร รู้จุดที่ราคามันจะเด้งขึ้นเด้งลง ก็จะทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นในการเข้าออเดอร์โอเค เดี๋ยวเราไปดูจากตัวอย่างจริงกันนะครับผมสำหรับวิธีการดูแนวรับแนวต้าน หรือวิธีการตีแนวรับแนวต้านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะอธิบายวิธีการตีแนวรับแนวต้านในแบบฉบับของผมนะครับ ซึ่งในแต่ละคนก็จะมีวิธีการตีแนวรับแนวต้านที่ไม่เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆดูง่ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่แนวรับกันก่อนนะ สำหรับแนวรับให้เพื่อนๆดูง่ายๆแบบนี้ละกันนะครับ แนวรับเป็นโซนราคาที่กลับตัวขึ้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าแท่งเขียวเนี้ยเป็นแท่งที่กลับตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยเขาวิ่งมาจากเทรนขาลง ตอนนี้ราคาวิ่งมาจากเทรนขาลง โดยทุกครั้งที่เกิดแนวรับตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่เกิดแนวรับ เราจะเห็นแท่งเทียนขาขึ้นก็คือแท่งสีเขียวแท่งนี้แหละนะครับ เกิดขึ้นหลังจากเทรนขาลงนะครับ เราจะได้แนวรับอยู่1แนวนะครับ ในส่วนของแนวต้านนะฮะ ก็จะเป็นโซนราคาที่กลับตัวลงนะครับ แบบนี้ หลังจากที่ราคาวิ่งมาจากเทรนขาขึ้นนะครับ ตรงนี้ราคาวิ่งมาจากเทรนขาขึ้น แล้วกลับตัวลงนะครับ โดยทุกครั้งที่มีแนวต้านเกิดขึ้นเนี่ย ตรงนี้เป็นแนวต้านนะฮะ ทุกครั้งที่มีแนวต้านเกิดขึ้น เราจะเห็นแท่งเทียนขาลง ก็คือชุดแท่งแดงชุดนี้นะครับ เป็นแท่งเทียนขาลง นั่นคือแนวต้านนะครับ ซึ่งในส่วนของวิธีการตีแนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับ เราจะตีกันอยู่2เส้นนะครับ เราจะตีกันที่เส้นเนื้อและที่เส้นไส้แบบนี้นะครับ วิธีการตีแนวรับแนวต้านนะครับ เรามาตีแนวต้านกันก่อน เราจะตีที่2เส้นแบบนี้นะครับ เราจะตีเส้นเนื้อแล้วก็เส้นไส้ ที่เราตี2เส้นเนี่ยก็เพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าแนวนะครับ เพราะฉะนั้นแนวจะไม่ใช่ราคาใดราคาหนึ่ง แนวมันก็ต้องมี2ราคา เพราะฉะนั้นก็เส้นไส้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นราคาสูงสุดนะครับ ที่มีคนเทขายลงมานะครับ เส้นเนื้อตรงนี้นะครับ เส้นเนื้อคือเส้นราคาที่คนส่วนใหญ่ทำการขายณราคานี้นะครับ สมมุติเส้นไส้อยู่ที่ 40 บาทนะครับ มีคนรอขายอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ถามว่าตรงกลางนี่ 39 บาท มีคนรอขายไหม 39 บาทก็มีคนรอขาย แต่คนส่วนใหญ่มารอขายจุดสุดท้ายที่ 38 บาท คือราคาเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นในโซนราคาโซนนี้นะครับ มันก็จะมีราคาที่ 38 บาทจนถึง 40 บาท เราถึงจะต้องตีเส้นอยู่ 2 เส้นนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่า อ๋อ ตรงเนี้ยแนวต้านมันจะมีโซนราคาของมันอยู่นะฮะ ส่วนที่แนวรับก็เหมือนกันนะครับแนวรับเราก็จะตีแนวอยู่2เส้นแบบนี้นะครับ เราจะตีเส้นเนื้อกับเส้นไส้แบบนี้เพื่อให้เรารู้ถึงโซนราคาของแนวรับหรือโซนราคาของแรงซื้อนั่นเองนะฮะ แล้วทีนี้เวลาการเข้าออเดอร์นะครับเมื่อเราเห็นว่าตรงนี้เป็นแนวรับแล้วนะครับเมื่อกราฟวิ่งขึ้นไปเนี่ยโดนแนวรับดันขึ้นไปนะครับแล้วกราฟวิ่งลงมาอีกรอบนึงนะครับเราก็สามารถมีโอกาสที่จะซื้อขึ้นที่แนวรับแนวนี้ได้ว่าตรงนี้มีคนรอซื้อนะครับแล้วก็มีคนคอยดันราคาไว้อยู่นะครับส่วนที่แนวต้านตรงนี้ก็เช่นกันนะครับแนวต้านก็แสดงว่ามีคนรอขายนะครับหรือมีคนรอต้านราคาไว้อยู่ เมื่อเวลาที่กราฟโดนแรงขายวิ่งลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็โดนแรงซื้อวิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งที่แนวต้านแนวนี้นั่นก็แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะซื้อพุทที่แนวต้านแนวนี้เพราะว่าแนวนี้มีคนรอขายอยู่นะครับแล้วก็เป็นรูปแบบกลับตัวนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างจากกราฟจริงกันที่ผมได้เข้าออเดอร์ไว้นะครับพวกเราจะได้เห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้นนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เราเริ่มต้นด้วยทุน400เหรียญนะครับเราจะกดไม้แล้ว200เหรียญนะครับ ก็เทรดด้วยแนวรับแนวต้านนะ ชนะ2ไม้ติดหยุดแพ้2ไม้ติดหยุดนะครับชนะสลับแพ้ ลุยกันต่อนะครับตรงนี้มีแนวรับนะฮะ ซึ่งเป็นแนวที่ส่งกราฟขึ้น มีเส้นกริดด้วยนะค่อนข้างที่จะสวยนะครับ มีแรงซื้อนะฮะสำหรับคู่ AU ส่วนคู่อื่นนะครับตรงนี้เป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ยังติดแนวรับอยู่นะยังไม่ชัดนะครับ คู่อื่นก็แนวยังไม่ได้ชัดเจนมากสักเท่าไหร่ ผมว่ามีคู่ AU นะฮะถ้าราคาวิ่งลงมาถึงปลายไส้ มีโอกาสกดขึ้นได้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะที่ส่งราคาลง ถึงไหมคือถ้าถึงปลายไส้น่ากดนะครับ โอเค ราคาไม่ถึงปลายไส้นะจริงๆอ่ะสวยนะครับแต่แนวกว้างผมอยากได้ราคาดีนิดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มีแนวต้านสุดท้ายนะครับ แนว มีรูปแบบกลับตัวนะที่แนวต้านแนวนี้นะครับ ยังมีอีกแนวหนึ่งนะ แนวนี้เป็นแนวต้านอีกแนวหนึ่งนะครับ ผมคิดว่ากราฟน่าจะมาเล่นกับแนวนี้นะ รอจบแท่งนี้นะครับถ้าแท่งนี้จบใต้แนวมีโอกาสเข้าออเดอร์นะครับซื้อลงได้ น่าสนนะครับ ถ้ามีจังหวะ โอเค มีจังหวะ reject นะครับ ก็ถือว่าไปติดด้านบนนะ ถือว่าได้ราคาที่ดีนะครับสำหรับออเดอร์นี้ ผมมองถึงแนวต้านแนวนี้นะ แล้วก็เข้าออเดอร์ที่แนวนี้นะครับ ก็หวังว่า แนวต้านแนวนี้ที่มีคนรอขายอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ เทรนวิ่งมาจากเทรนขาลงด้วยนะฮะ ก็มีโอกาสซื้อลง มีโอกาสซื้อ put นะครับ หวังว่าออเดอร์นี้จะ win นะ โอเค ออเดอร์แรกก็ชนะไปนะครับสำหรับแนวต้านแนวนี้ แนวต้านแนวนี้นะครับที่ผมอ้างอิงไว้ นะครับ ซึ่งแนวนี้มีคนรอขายอยู่นะครับ แล้วก็มาเข้าออเดอร์ซื้อลงที่แท่งนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ แนวต้านสวยงาม ราคาสวยงามนะครับ win ไปสำหรับออเดอร์แรก ออเดอร์นี้ที่แนวต้านน่าสนนะ เป็นแนวต้านเดิมของ UJ แนวเมื่อกี้เลยนะครับ มีจังหวะของแรงขายเข้านะ สำหรับคู่ UJ รูปแบบค่อนข้างสวยนะ มีจังหวะไหม มีแรงขายเข้านะครับ จังหวะ reject ของแท่งเทียน โอเค ผมเข้าออเดอร์ซื้อ put ไปนะครับ ที่แนวต้านแนวนี้นะ ก็ถ้าออเดอร์นี้ชนะก็จบงานนะครับ ก็ถือว่าชนะ2ไม้ติด แต่ถ้าแพ้ ลุยกันต่อครับ มีแรงซื้อดันขึ้นเพราะว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะ เทรนใหญ่เป็นเทรนขาขึ้นแต่แนวต้านค่อนข้างสวยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นดูว่าจะรอดไหม ซึ่งแนวค่อนข้างสวยรูปแบบก็ค่อนข้างสวยนะ ถ้ามีจังหวะ reject ลงมาน่าจะรอด แต่ตอนนี้ไม่น่ารอดละ โอเค แบบนี้ยอมนะครับ แบบนี้ยอม ออเดอร์นี้ก็พลาดไปนะครับ ที่แนวต้านแนวเดิมนะ สำหรับออเดอร์ที่2ก็พลาดไปนะครับ ที่แนวต้านแนวนี้นะ แล้วก็ เข้าออเดอร์ put เหมือนเดิมนะครับ ความเสี่ยงคือกราฟเขากำลังวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นยาวๆแบบนี้นะครับ แรงซื้อกำลังมานะ แต่ผมมั่นใจในแนวต้านก็เลยซื้อ put ไปนะครับ ก็แพ้ไปสำหรับออเดอร์ที่2นะครับ EG แนวนี้ค่อนข้างสวยนะ ถ้ามี reject ก็สามารถซื้อขึ้นได้เป็นแนว mother bar นะครับ มีไหมครับ รอจังหวะ reject นะ โอเค จังหวะกระชากขึ้นไปติดด้านบนพอดีนะฮะ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นดูนะฮะว่า ราคาที่เราได้จะพอให้เราชนะหรือเปล่า แต่ถามว่าราคาดีไหม ราคาไม่ดีเลยนะฮะ จังหวะกดเมื่อกี้อยู่ที่ปลายไส้ เป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะสวยนะ ถ้าได้ราคาดีอาจจะรอด แต่แบบนี้ ไหวไหม ไหวไหม ไม่รอดนะฮะสำหรับออเดอร์นี้ ถ้าได้ราคาที่กดอ่ะ ถ้าไม่กระชากอ่ะ น่าจะรอดนะครับ ก็สำหรับออเดอร์นี้นะครับ ผมตีแนวต้านที่ แนวต้านแนวนี้นะครับ แล้วก็ตีแนวรับที่ แนวนี้ แท่งเทียนวิ่งลงมา ผมก็ซื้อขึ้นนะครับ แต่เผอิญว่าราคาที่กดกระชากไปติดด้านบน นะครับ ก็เลยแพ้ราคาไปสำหรับออเดอร์นี้ ซึ่งเป็นแนวที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นออเดอร์ที่ 3 เราก็แพ้ไปนะครับ GU ถ้าจบเป็นแดงใหญ่มีโอกาสซื้อลงได้นะครับ เป็นรูปแบบกลับตัวนะ ต้องดูว่าแท่งนี้จะจบตรงไหนนะครับ มีเส้นกริดอยู่ด้านบนด้วยนะฮะ ส่วนออเดอร์นี้เราก็จะเป็น 172 เหรียญนะ เพราะเหลืออยู่แค่นี้ ถ้าแพ้ก็คือ stop loss นะฮะ จบงาน แต่ถ้าชนะไปต่อนะฮะ ผมว่ารูปแบบนี้น่าสนนะ ถ้าวิ่งขึ้นไป มีจังหวะไหมฮะ โอเค มีจังหวะ reject นะครับ ตรงนี้เป็นรูปแบบกลับตัวนะ เป็น price action แดงกลืนกินที่แนวต้านนะครับ ผมตีแนวต้านด้านบนมีเส้นกริดด้วย ก็หวังว่าเขาจะวิ่งลงมาปิดข้างล่างนะ ถือว่าสวยงามนะครับ จะลงมาหรือเปล่า โอเค แบบนี้ น่าจะวินยาวๆนะฮะ โอเคสำหรับออเดอร์ที่ 4 ของเราก็ win ไปนะครับ ออเดอร์นี้ผมตีแนวต้านแนวนี้นะฮะแล้วก็มีเส้น grid อยู่ด้วยนะ แท่งเทียนชุดนี้นะครับวิ่งขึ้นไปแล้วก็โดนแรงขายทุบกลับลงมาด้วยแท่งเทียนแท่งแดงแท่งใหญ่แท่งนี้นะครับเป็น price action แดงกลืนกินผมก็ตัดสินใจซื้อ put ที่เส้น grid เส้นนี้ราคาวิ่งขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นแนวต้าน price action ค่อนข้างสวยงามนะครับ เราได้ไปต่อในออเดอร์ถัดไปนะ คู่ EJ แนวรับค่อนข้างสวยนะ ถ้าลงมาถึงเส้น grid มีโอกาสกดขึ้นได้นะครับ รอจังหวะ โอเคมีจังหวะ reject ที่เส้น grid พอดีนะครับ สำหรับแนวนี้ผมยังมองว่ายังมีคนรอซื้อขึ้นนะครับ เยอะอยู่ สวยงามนะครับ ดูซิจะวิ่งขึ้นไปถึงไหน โอเคออเดอร์นี้ก็ win ไปนะฮะ สำหรับออเดอร์นี้ผมยังมองว่ามีคนรอซื้ออยู่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับที่แนวรับแนวนี้ นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ มีคนรอซื้อค่อนข้างที่จะแข็งแรง นะครับแล้วก็เทรนใหญ่ยังวิ่งขึ้นมานะครับเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นผมก็ยังมีโอกาสที่จะซื้อขึ้นตามเทรนใหญ่อยู่นะครับแล้วก็มีเส้น grid ที่คนส่วนใหญ่รอซื้อด้วยนะครับก็ win ไปสำหรับออเดอร์นี้ครับ คู่ AU ค่อนข้างสวยนะมีเส้น grid โอเคมีจังหวะ reject นะครับแต่ กดแล้วไปแต่ราคา แท่งเทียนยังไม่ไปนะฮะทีนี้ก็ต้องมาลุ้นเลยฮะว่า แนวนี้จะไหวหรือเปล่านะครับ สำหรับคู่ AU ถ้าชนะออเดอร์นี้นะครับเราจะจบงานแล้วเราก็จะพออยู่ที่แค่นี้นะครับแต่ถ้าเราแพ้เราจะไปต่อนะครับ แต่ในมุมมองของการกดขึ้นเนี่ยผมถือว่าผมได้ราคาดีนะ รอดไหม โอเคนะครับสำหรับออเดอร์นี้ก็รอดไปนะฮะ ด้วยแนวรับแนวนี้นะครับ สำหรับออเดอร์นี้นะครับเป็นออเดอร์สวนเทรนนะผมยังมองว่าแนวรับแนวเนี้ยนะครับยังมีแรงซื้อ หลงเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้ก็ยืนยันแนวรับนะครับแล้วก็มีเส้น grid นะครับก็หวังว่าเขาจะพยายามที่จะดันราคาขึ้นไปแต่ทีนี้ความเสี่ยงอยู่ที่ว่า High กับ Low เขาเริ่มต่ำลงเห็นไหมครับพอ High กับ Low เริ่มต่ำลงแสดงว่าตอนนี้แรงขายกำลังมานะครับมีโอกาสทะลุลงต่อนะครับแต่ผมยังคิดว่าผมได้ราคาดีแล้วก็มีเส้นกริดที่ไว้ใจได้ทำให้ผมซื้อขึ้นที่ ราคาดีไปนะครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะพออยู่แค่นี้นะครับ เราทุนเริ่มต้นอยู่ที่400เหรียญตอนนี้ได้กำไรมาที่264เหรียญหรือประมาณ 9,000 บาทนะครับนิดๆนะครับก็ถือว่าน่าจะจบงานแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการหาแนวรับแนวต้านนะครับซึ่งในมุมมองของแต่ละคนสำหรับการหาแนวรับแนวต้านเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นสำหรับวิธีการหาแนวรับแนวต้านเนี่ยผมอยากให้ทุกคนฝึกฝนแล้วก็ลงมือทำนะครับพยายามตีแนวรับแนวต้านให้มากๆเพื่อให้พวกเราเกิดความชำนาญมากที่สุดแล้วเวลาพวกเราเกิดความชำนาญแล้วเนี่ยการหาแนวรับแนวต้านเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเองแล้วก็เป็นอัตโนมัติมากขึ้นนะครับและผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับอาจจะช่วยให้เพื่อนๆหาแนวรับแนวต้านในการเข้าออเดอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับและถ้าเพื่อนๆได้อะไรจากคลิปนี้หรือได้ความรู้อะไรจากคลิปนี้เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกันยังไงคลิปถัดไปมีอะไรดีๆมาให้พวกเราได้ศึกษาและก็เรียนรู้กันนะครับอย่าลืมติดตามไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดกับ IQ Option นะครับก็สามารถที่จะสมัครเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดนะครับในคอมเมนต์นะครับจะมีโพสต์ปักหมุดโพสต์แรกนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครเปิดบัญชีเทรดของ IQ Option ได้เลยนะครับวิธีการสมัครก็ง่ายๆแค่ใช้อีเมลในการสมัครนะครับผม